เชฟสาวทะลุมิติ บทที่ห้า หนีเที่ยวเทศกาลโคมไฟ
เทศกาลโคมไฟงั้นหรือ
ซิงถิงเอ่ยถามด้วยความสนใจ ตั้งแต่ที่นางมาที่นี่ นางยังไม่เคยไปงานเทศกาลเลยสักครั้ง
ใช่แล้วล่ะไปกันเถอะ
เยว่สือเอ่ยชวนด้วยความกระตือรือร้นอีกครั้ง
แต่ว่า พวกข้าไม่ได้รับอนุญาตให้ออกไปข้างนอกกันนี่ หากจะออกก็ต้องไปขอพ่อครัวซือก่อน แล้วพ่อครัวซือก็เคยบอกเอาไว้ว่า หากไม่มีธุระจำเป็นก็ไม่ต้องออกไป
เขาคงไม่ให้ไปหรอก
อู๋ซวนเอ่ยเสริมเยว่สือทำแก้มป่องแบบขัดใจ พลางคิดว่าเพื่อนทั้งสองของเขานั้นมีสภาพเหมือนนักโทษกันชัดๆ แต่ถึงอย่างนั้นด้วยความอยากมีเพื่อนไปเดินงานเทศกาลด้วยกันเยว่สือก็ยังคงเซ้าซี้ชวนให้ทั้งสองไปเป็นเพื่อนเขาอยู่ดี เขาคิดอยู่นานจนในที่สุดก็เสนอวิธีมาให้
จริงสิ ข้ารู้ช่องทางออกลับอยู่นะ คืนพรุ่งนี้ข้าจะมารับพวกเจ้าแล้วพาลอบออกไปดีหรือไม่
เขาหันมองอู๋ซวนสลับกับซิงถิงด้วยแววตาคาดหวังสุดขีด
เถอะน่า รับรองเลยว่าไม่มีใครจับได้แน่ๆ ไปกันเถอะ ดูสิขนาดข้าลอบเข้ามายังไม่มีใครรู้เลย
ซิงถิงหันไปมองอู๋ซวนแต่เขาก็ไม่ได้สนใจนาง
นี่นี่ซิงถิง เจ้าเคยไปงานเทศกาลโคมไฟหรือไม่
เยว่สือเริ่มพูดกล่อมเมื่อซิงถิงส่ายหัวเป็นเชิงบอกว่าไม่
งานเทศกาลจะเริ่มพรุ่งนี้ตอนกลางคืนละมีปล่อยโคม เกมทายปริศนา แล้วที่สำคัญ อาหารขนมมีขายเพียบ อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะ
เมื่อได้ยินคำว่าอาหารซิงถิงก็นึกสนใจเข้าไปใหญ่ นางอยากออกไปสำรวจอยากออกไปลิ้มรสอาหารจากร้านต่างๆแค่คิดนางก็รู้สึกว่าน้ำย่อยในกระเพาะเริ่มเดิน
เอาแบบนี้ก็แล้วกัน ถ้าอู๋ซวนไปข้าไป
ซิงถิงที่ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะไปหรือไม่ไป โยนให้อู๋ซวนตัดสินใจแทน เพราะใจหนึ่งนางก็อยากไปแต่อีกใจก็กลัวถูกจับได้ว่าแอบออกไปข้างนอก เยว่สือร้องดีใจเบาๆเมื่อกล่อมสำเร็จแล้วหนึ่งคน ก่อนจะเริ่มตื๊ออู๋ซวน
ไปเถอะนะอูส่วน ตั้งแต่เจ้ามาอยู่ที่นี่เจ้าไม่ได้ไปไหนมาไหนกับข้านานแล้วนะ ข้าจะเข้ามาหาเจ้าก็ลำบาก พวกเราออกไปเที่ยวกันเถอะแค่วันเดียวเอง
เยว่สือเริ่มเซ้าซี้
นี่พรุ่งนี้มีร้านน้ำตาลปั้นของโปรดเจ้าด้วยนะ ถ้าเจ้าไปข้าเลี้ยงเลยอ่ะ
อู๋ซวนถอนหายใจ แน่นอนว่าเขารู้ดีว่าคนอย่างเยว่สือจะตื๊ออยู่อย่างนั้นจนกว่าจะได้
ก็ได้ข้าไป
อู๋ซวนเอ่ยตัดรำคาญเพื่อที่จะได้นอนเสียที
เยี่ยมต้องให้มันได้แบบนี้สิสหาย
เขาตบบ่าอู๋ซวนดังพลัว แล้วยิ้มกว้าง เมื่อได้คำตอบที่ต้องการแล้วเยว่สือก็ขอตัว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ข้าจะมารับนะ เตรียมตัวกันให้พร้อมละ
เยว่สือเอ่ยทิ้งท้ายก่อนจะจากไป เมื่อใกล้ถึงเวลานัดหมาย ซิงถิงเดินวนไปวนมาภายในห้องอย่างตื่นเต้นขณะที่คอยเยว่สือมารับ ความรู้สึกมันเหมือนกับหลบครูตอนที่โดดเรียนอย่างไรอย่างนั้นเลย ซึ่งนางเองก็ไม่ได้สัมผัสความตื่นเต้นแบบนี้มานานแล้ว มันเหมือนกับว่าได้ย้อนวัยอย่างไรอย่างนั้นแหละ แถมตั้งแต่มาที่นี่นางก็ยังไม่เคยได้สัมผัสความเป็นเด็กเลยสักครั้งทั้งที่อยู่ในร่างของเด็กแท้ๆ ขณะที่ซิงถิงกำลังตื่นเต้น อู๋ซวนนั้นก็ได้แต่อ่านตำราเงียบๆซิงถิงเองก็สงสัยมานานแล้วว่าอู๋ซวนอ่านอะไร แต่ด้วยความที่ว่านางยังรู้สึกไม่สนิทกับเขาเท่าที่ควร มิหนำซ้ำเหมือนอู๋ซวนยังไม่เปิดใจให้ นางจึงไม่อยากจะเอ่ยถามกลัวว่าเขาจะรำคาญ ซิงถิงรอคอยเวลาอย่างใจจดใจจ่อ เมื่อถึงเวลาตามนัดหมายเยว่สือก็มาเคาะที่หน้าต่างพร้อมกับเสียงเรียกเบาๆ
อู่สวนสิงถิงข้ามาแล้ว พร้อมไปกันหรือยัง
ซิงถิงยิ้มให้เขาพร้อมพยักหน้า อู๋ซวนปีนออกจากหน้าต่างไปก่อนคนแรก แล้วนางก็ปีนออกมาตามหลังโดยมีเยว่สือคอยรับ ก่อนที่ทั้งสามจะพากันลอบออกไปทางหลังกำแพงของโรงเตี๊ยม เยว่สือพาพวกเขาลอบไปทางหลังครัว ซิงถิงเห็นแสงเทียนจากในห้องครัวก็คาดเดาว่าพ่อครัวซือนั้นจะยังคงอยู่ภายในครัว เยว่สือส่งสัญญาณให้ทั้งสองเงียบๆพลางพาพวกเขาไปหลบอยู่หลังต้นไม้
เดี๋ยวข้าไปก่อน พอให้สัญญาณพวกเจ้าก็ตามมานะเข้าใจไหม
อู๋ซวนและซิงถิงพยักหน้าคนชำนาญทางมองซ้ายมองขวา แล้วมองดูประตูห้องครัวที่เปิดอยู่ เขาเห็นพ่อครัวซือกำลังตรวจวัตถุดิบอยู่ เมื่อพ่อครัวซือหันหลังไป เยว่สือก็วิ่งผ่านไปอีกพุ่มไม้อย่างรวดเร็ว เขาคอยจับตามองพ่อครัวซือ ก่อนจะส่งสัญญาณมือบอกให้อู๋ซวนและซิงถิงวิ่งมายังพุ่มไม้ที่เขาอยู่ อู๋ซวนวิ่งก้มตัวต่ำไปก่อน แล้วตามด้วยซิงถิงมาติดๆ แต่ในขณะที่นางเกือบจะถึงนางก็ดันสะดุดชายกางเกงตัวเองที่ยาวจนเกินไป ซิงถิงเกือบจะร้องออกมาเยว่สือจึงรีบปิดปากนาง ก่อนที่เยว่สือกับอู๋ซวนจะรีบลากนางเข้ามาหลบภายในพุ่มไม้ พ่อครัวซือที่ได้ยินเสียงแว่วๆจึงมองออกไปนอกประตู เมื่อไม่เห็นสิ่งใดผิดปกติเขาก็นั่งตั้งหน้าตั้งตาตรวจสอบวัตถุดิบต่อ ทั้งสามถอนหายใจอย่างโล่งอกก่อนที่ซิงถิงจะเอ่ยเบาๆ
ขอโทษ
ทีหลังระวังหน่อย
เยว่สือเอ่ยเตือน ซิงถิงพยักหน้ารับ เยว่สือนำทั้งสองมาถึงกำแพงไม่ไกลจากห้องครัวมากนัก ก่อนจะเปิดพุ่มไม้ที่ปิดอยู่ออก เผยให้เห็นรูใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในที่ลับ ซึ่งขนาดรูนั้นพวกเขาสามารถออกไปกันได้อย่างสบายๆ โดยเยว่สือนำไปก่อนคนแรก เขาส่องดูทางเมื่อไม่พบใครผ่านมาก็ส่งสัญญาณเรียกทั้งสองให้ตามออกมา ซิงถิงที่เพิ่งจะเคยออกมาข้างนอกมองรอบตัวอย่างตื่นเต้น นางโผล่มาอยู่ที่ตรอกเล็กๆแห่งหนึ่ง ข้างหน้านั้นมีเสียงครึกครื้นและแสงสว่างจากโคมเชื้อเชิญ
มาเร็ว
เยว่สือยิ้มร่า แล้ววิ่งนำไปก่อน ทั้งสองตามเยว่สือไปติดๆ ภายในเทศกาลนั้นดูคึกคักมีชีวิตชีวา เสียงเหล่าพ่อค้าตะโกนเรียกลูกค้าให้แวะร้านของตนตลอดทาง ซิงถิงที่เดินตามทั้งสองวิ่งขึ้นไปประกบ แล้วเอ่ยถามเสียงใส
เราจะไปทำอะไรกันก่อนหรือ
ก็ต้องหาของกินสิ
เยว่สือตอบพลางยิ้ม
เทศกาลโคมไฟก็ต้องนี่เลย ขนมทางถวน
มือน้อยชี้ไปที่ข้างทางด้านหน้าที่มีร้านขนมถังถวนตั้งแผงขายอยู่
รีบไปกันเถอะ
เขาเอ่ยแล้ววิ่งนำไป
ทางถวนสามถ้วย
เยว่สือสั่งขนมทันทีที่มาถึง
หกอีแปะ
พ่อค้าเอ่ยบอกราคาขณะที่กำลังตักขนมถังถวนใส่ถ้วยให้ แล้วส่งให้เยว่สือทีละถ้วย เยว่สือส่งให้ซิงถิงก่อน ตามด้วยอู๋ซวนก่อนจะรับของตัวเองมาแล้วจ่ายเงินให้เขาไปหกอีแปะ ซิงถิงตามทั้งสองไปนั่งที่ข้างทาง ซึ่งปูเสื่อและมีโต๊ะเตรียมไว้ให้สำหรับนั่งทานอาหาร พวกเขานั่งล้อมวงก่อนจะเริ่มลงมือทานในทันที ซิงถิงใช้ช้อนคนขนมให้เข้ากัน นางรู้สึกเหมือนกับขนมนี้หน้าตาคล้ายกับบัวลอย ดูจากหน้าตาแล้วลูกกลมๆนี้น่าจะทำจากแป้งข้าวเจ้า มีเผือก มีมะพร้าวอ่อนและน้ำกะทิ คำแรกที่ซิงถิงกินเข้าไป นางรับรู้ถึงความมันหวานจากกะทิ ภายในแป้งกลมๆที่คล้ายบัวลอยนั้นมีไส้อยู่ ไส้นั้นทำด้วยถั่วกวนรสชาติออกเค็มเล็กน้อยตัดกับกะทิพอดี แถมแป้งก็เหนียวนุ่มจนกินเพลิน
อร่อย
ซิงถิงเอ่ย แล้วตักเข้าปากอีกคำ
แน่ละ นี่ของโปรดข้าเลยนะ บางคำก็ได้ไส้หวาน บางคำก็ได้ไส้เค็ม แต่ข้าชอบเค็มมากกว่า
ข้าชอบหวาน
อู๋ซวนเอ่ยแย้ง
แต่ข้าได้แต่ไส้เค็มนะ ยังไม่เจอหวานเลย
ซิงถิงที่กินเข้าไปสามลูกเอ่ย เมื่อนางตักเข้าปากไปลูกที่สี่ก็เจอไส้หวานพอดี
นี่ข้าได้ไส้หวานแล้ว
นางเอ่ยหลังจากเคี้ยวหมดปากแล้วยิ้มร่าเริง ทั้งสามกินไป นับไปว่าใครได้ไส้อะไรกี่ลูก ปรากฏว่าซิงถิงได้เค็มมากกว่าหวาน อู๋ซวนก็เหมือนกัน แต่เยว่สือได้หวานมากกว่าเค็ม
ไม่ยุติธรรมเลย อู่ซวนได้เค็มมากกว่า แถมได้มากกว่าข้าตั้งหนึ่งลูก
เยว่สือเอ่ยประท้วงเป็นเชิงเล่น
อืม
อู๋ซวนเพียงส่งเสียงเย้ยในลำคอ ส่วนซิงถิงหัวเราะเบาๆ
เอาล่ะ เราไปกันต่อเถอะ
เยว่สือเอ่ยชวนแล้วลุกขึ้นเดินนำไปก่อน ตลอดทางเยว่สือนำเสนอร้านนู้นร้านนี้ จ้อไม่หยุด โดยมีซิงถิงคอยฟังอย่างตั้งใจเพราะนางต้องการสำรวจโลกนี้ให้มากที่สุด ส่วนอู๋ซวนนั้นเพียงแค่เดินตามไปเงียบๆจนมาถึงร้านขายน้ำตาลปั้น ซิงถิงมองน้ำตาลปั้นอย่างสนใจ มีทั้งรูปม้ามีปีก กระต่าย นก ดอกกุหลาบ และอื่นๆอีกมาก ดูสวยงาม เยว่สือซื้อน้ำตาลปั้นรูปปลาให้อู๋ซวน ซึ่งเขาที่รับไปเลียกินทันทีที่ได้ ก่อนจะหันมาถามซิงถิง
เจ้าเอารูปอะไร
ไม่เป็นไรข้าซื้อเองดีกว่า เมื่อสักครู่เจ้าก็ออกเงินให้ข้าไปแล้ว
ซิงถิงเอ่ยอย่างเกรงใจ
งั้นก็แล้วแต่เจ้า
ซิงถิงเลือกน้ำตาลปั้นรูปแมวมา ก่อนจะจ่ายเงินให้พ่อค้าหนึ่งอีแปะ แล้วหันไปถามเยว่สือ
เจ้าไม่กินหรือ
ข้าไม่ค่อยชอบของหวานน่ะ
เขาเอ่ยตอบ ก่อนจะพาทั้งสองเดินเที่ยวต่อ แต่แท้จริงแล้วไม่ใช่ไม่ชอบเพียงแค่กลัวเงินจะไม่เพียงพอซื้ออย่างอื่นเท่านั้น
ตรงนั้นอะไรน่ะ
ซิงถิงชี้ถามเมื่อเห็นโคมไฟหลายโคมแขวนอยู่ และมีผู้คนครึกครื้นแลดูน่าสนใจ
ปริศนาโคมไฟ
หากเจ้าสนใจพวกเราไปลองเล่นกันดีหรือไม่
ซิงถิงพยักหน้าตกลง ทั้งสามจึงเดินเข้าไป
อ้าวเด็กๆรับปริศนากี่โคมดี หากทายถูกรับโคมไฟไปได้เลยนะ
เถ้าแก่ร้านขายโคมไฟเอ่ยทักทายอย่างใจดี
แล้วถ้าทายไม่ถูกล่ะ
ทายไม่ถูกก็จะได้ลูกกวาดกลับไปแทน
เยว่สือทำท่าคิด
โคมละเท่าไหร่ หรือเถ้าแก่
สิบอีแปะ ถูกกว่าซื้อโคมไฟธรรมดา และยังได้เล่นสนุกด้วย
โหเถ้าแก่ แพงขนาดนี้ แต่ถ้าทายไม่ถูกได้แค่ลูกกวาดนี่นะ พวกข้าเป็นเพียงแค่เด็ก คำทายของเถ้าแก่คงจะยากเกินพวกข้าเป็นแน่ แบบนี้พวกข้าคงไม่ไหว ข้าไม่อยากเสียเงินเปล่าด้วย
เยว่สือทำท่าถอนหายใจ
ซิงถิงน้องรัก ถึงเจ้าจะอยากเล่นมาก ข้าก็คงจะให้เจ้าเล่นไม่ได้แล้วล่ะ ข้าขอโทษนะ เห็นทีปีนี้เราคงไม่มีโคมไฟไปลอยอย่างคนอื่นเขาแล้ว
ดวงตาของเยว่สือฉายแววประกายเศร้า มือหยาบลูบหัวซิงถิงเบาๆการเล่นละครนี้แลดูสมจริง ซิงถิงถึงกับกะพริบตาปริบๆ เมื่อถูกให้เล่นละครด้วยโดยที่นางไม่ได้ทันตั้งตัว เถ้าแก่มองสามพี่น้องอย่างสงสาร และคิดว่าเด็กพวกนี้คงยากจน อีกทั้งเทศกาลโคมลอยก็มีเพียงปีละหนึ่งครั้ง แล้วเขาจะทนใจร้ายกับเด็กตาดำๆได้อย่างไรเล่า
อะ เอาแบบนี้ก็แล้วกัน ข้าลดให้เจ้าเหลือเพียงห้าอีแปะ แล้วหากปริศนาของข้ายากไป ข้าให้พวกเจ้ามีโอกาสเปลี่ยนหนึ่งครั้ง
เถ้าแก่กัดฟันเอ่ย ไม่เคยมีครั้งไหนที่เขายอมให้ลูกค้าเพียงนี้ เยว่สือและซิงถิงเอ่ยขอบคุณแล้วโค้งหัวพร้อมกัน ด้วยการที่พวกเขานั้นมีเงินน้อย ทั้งสามจึงช่วยกันออก เถ้าแก่ที่เห็นเด็กสามคนควักเงินตัวเองออกมารวมกันแล้วนับก่อนยื่นมาให้ เขาก็น้ำตาเล็ดจนแอบเช็ดหางตาเบาๆ
เอาอันไหนดีซิงถิง
อันนั้น
ซิงถิงชี้ไปที่โคมไฟสีแดงลายดอกบัวที่อยู่ตรงกลาง เถ้าแก่หยิบโคมไฟอันนั้นลงมา แล้วนำป้ายปริศนาไปให้ทั้งสาม ซิ่งถิงมองภาษาที่คล้ายภาษาจีนแต่ก็ไม่ใช่อย่างงงๆถึงแม้นางจะฟังพวกเขารู้เรื่อง แต่ว่าร่างของเด็กคนนี้ไม่มีความรู้เรื่องอ่านออกเขียนได้เลยแม้แต่น้อย พลอยให้นางอ่านไม่ออกไปด้วย ซิ่งถิงมองหน้าทั้งสองสลับไปมาเป็นเชิงถามว่าอ่านออกหรือไม่ เยว่สือส่ายหัวเป็นเชิงบอกว่าไม่ เถ้าแก่เห็นดังนั้นจึงจะเสนอตัวช่วยอ่านให้ แต่ทว่าอู๋ซวนกลับเอาป้ายปริศนาไปเสียก่อน เขากวาดตามองแล้วอ่านออกเสียงให้ทั้งสองฟัง
อะไรเอ่ย หัวโตตัวยาว คอเล็กมันไปเรียนศิลปะที่เรือกสวนไร่นา ฆ่าคนของเฉาเชาตายหมดบ้าน เหลือเพียงต้นอ่อนของผักเต็มไปหมด
น้ำเสียงเรียบอ่านช้าๆเว้นระยะให้ทั้งสองฟังทัน พร้อมทั้งชี้นิ้วไล่ไปตามอักษร
หัวโต ตัวยาว คอเล็ก มันไปเรียนศิลปะที่เรือกสวนไร่นา
ซิ่งถิงเอ่ยทวนใบหน้ามวนคิ้วใช้ความคิด ปริศนานี้แลดูยากจริงๆ เยว่สือส่ายหัวยอมแพ้ก่อนคนแรก ส่วนซิงถิงนั้นกำลังใช้ความคิด บางอย่างมันเหมือนกับติดอยู่ที่หัวแต่นึกไม่ออก จากบรรทัดที่สอง มันไปเรียนศิลปะที่เรือกสวนไร่นา คือคำใบ้ที่ว่าคำตอบต้องหนีไม่พ้นที่สวนหรือไร่นาเป็นแน่ อีกทั้งในบรรทัดที่หนึ่งรูปลักษณ์ที่บรรยาย หัวโต ตัวยาว คอเล็ก คิดดูแล้วไม่น่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตได้ หากไม่แล้วคงตลกไม่น้อย แต่ว่าฆ่าคนของเฉาเชาตายหมดบ้านนี่มันคืออะไร ซิงถิงพยายามคิดก็คิดไม่ออก นางคาดว่าเชาเชาอาจจะเป็นคำพ้องเสียงของอะไรสักอย่าง
ว่าไงสิงถิงเจ้าคิดออกหรือไม่
เยว่สือเอ่ยถามเมื่อเห็นซิงถิงคิดนาน นางส่ายหน้าก่อนจะตอบ
ข้าไม่แน่ใจคำตอบ แต่คิดว่าน่าจะเป็นเครื่องมือทำสวนอะไรสักอย่าง
คำพูดของซิงถิงทำให้เถ้าแก่นึกชมในใจพลางยิ้มแล้วคอยลุ้น เพราะว่านางมาถูกทางแล้ว
อู่ส่วนละว่าไง
เย่ว์สือหันไปถามอีกคน
จอบ
เขาเอ่ยคำตอบออกมาสั้นๆ เถ้าแก่ที่รอเด็กทั้งสามตอบตบมือเมื่อเด็กที่ดูโตสุดเอ่ยตอบมาได้ถูกต้อง
ใช่แล้ว ไหนลองอธิบายมาหน่อยสิว่าทำไมถึงตอบจอบ
เฉาเชามีคำพ้องกับคำว่าเฉาที่แปลว่าต้นหญ้า ดังนั้นบรรทัดที่สามที่บอกว่าฆ่าคนของเฉาเชาตายหมดบ้าน ก็คือฆ่าหญ้าตายหมด และเมื่อดูจากบรรทัดที่หนึ่งที่เป็นคำบรรยายลักษณะซึ่งจากรูปลักษณ์ที่กล่าวมานั้นคำตอบก็ต้องเป็นจอบ
อู๋ซวนเอ่ยเฉลยออกมาถูกต้องทุกอย่าง เถ้าแก่จึงมอบโคมไฟให้ทั้งสามและแถมลูกกวาดให้ทั้งสามคนไปด้วย ซิงถิงรับโคมมาแล้วเอ่ยขอบคุณเถ้าแก่ไปหลายครั้ง
ตรงนั้นจะมีจุดปล่อยโคมและพู่กันให้ยืม
เถ้าแก่เสนอแนะและชี้บอกทาง
ขอบคุณมากขอรับ
ซิงถิงเอ่ยขอบคุณอีกครั้งแล้วเดินตามทั้งสองไปยังจุดปล่อยโคม เยว่สือไปยืมพู่กันมาให้ แล้วส่งให้อู๋ซวนเป็นคนเขียน เพราะมีแต่เขาที่อ่านออกเขียนได้
จะเขียนว่าอะไร
อู๋ซวนเอ่ยถาม ซิงถิงนึกคิด เยว่สืออธิบายว่าการเขียนข้อความบนโคมไฟ จะทำให้ความปรารถนาเป็นจริง
ข้าอยากให้สตรีเป็นพ่อครัวได้
ซิงถิงเอ่ยเบาๆ เพราะนางไม่รู้ว่าทั้งสองคิดเช่นไรกับเรื่องนี้ อู๋ซวนที่ได้ยินดวงตาไหววูบ มือที่ถือพู่กันเตรียมลงตัวอักษรนิ่งไปชั่วขณะ เยว่สือเองก็นิ่งไปชั่วขณะเช่นกัน เขายิ้มก่อนจะเอ่ยผสมโรง
ข้าด้วย สตรีทำอาหารออกจะอร่อย กฎเช่นนั้นข้าก็อยากให้มันหายไปเช่นกัน
เช่นนั้นข้าเขียนลงไปละนะ
อู๋ซวนตวัดพู่กันลงหมึกเป็นตัวอักษรขอให้สตรีเป็นพ่อครัวได้ ก่อนจะส่งให้เยว่สือจุดไฟใต้โคม ทั้งสามจับโคมไฟ แล้วยิ้มให้กันก่อนที่จะปล่อยโคมไฟให้ลอยขึ้นฟ้าไปอย่างช้าๆ หนึ่งคำปรารถนา สามคนอธิษฐานโคมไฟสีแดงลอยขึ้นฟ้ารวมกับโคมอื่นๆท้องฟ้าคืนนี้นั้นสว่างสดใสมากกว่าที่เคยหากชอบ อย่าลืมกดถูกใจและ ซับสไครบ์ กันด้วยนะ แล้วเจอกันในวิดีโอถัดไปนะคะ